สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุพัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
วันนี้พูดเรื่องของจิตใจ อันนี้
<laughs> สบายสบาย
สบายๆเห็นภาพชัดๆใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาปจิตใจของเราเปรียบเสมือนกับน้ำเหรอคะถึงเห็นเป็นขุ่นแล้วก็เห็นเป็นใสอะค่ะ
มันก็เปรียบได้ทุกอย่าง
ค่ะ
นะถ้าหากว่าเราเปรียบเหมือนน้ำเนี่ย ถ้าใจใสก็เหมือนน้ำที่สะอาดที่บริสุทธิ์ ที่เราดื่มเนี่ยอย่างน้ำในขวดเนี่ย ชลาชนน้ำดื่ม เราสามารถดื่มได้เลยไม่ต้องกรองเพราะเขากรองมาเสร็จแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้ามันขุ่น เราก็ต้องคิดแล้วล่ะอ้าวมีฝุ่นนี่นะ ดื่มไม่ได้มั้งอาจจะล้างมือได้
ค่ะ
อาจจะซักนั่นซักนี่หรืออะไรอื่นๆแต่ว่ามีเชื้อไหมก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะ บางทีใสอาจจะมีเชื้อก็ได้
บางทีเราเห็นขวดใสๆแบบนี้แต่เราไม่รู้ว่าข้างในอาจจะเป็นน้ำส้มสายชู
ใสๆเนี่ย ใช่ นะสายชูก็ได้
<laughs> ค่ะหรือว่าอาจจะมีเชื้อโรค
แอลกอฮอล์ก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นน้ำมันก็ได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นดูจากตาไม่ได้
ดูจากตาไม่ได้ต้องตรวจตรงนี้ ภาษาพระเรียกว่าการวิจัยธรรมวิจัย การที่เราเห็นน้ำ เปรียบน้ำเหมือนจิตแต่ว่าสิ่งที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันเหมือนอารมณ์
ค่ะ
เช่นรสหวาน รสขมของน้ำ รสหรือสีเหลือง ถ้าต้มบรเพชรนะสีอาจจะออกเหลืองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็รสขม <laughs> น้ำนะ
ค่ะ
และน้ำตัวเดียวกันเนี่ยถ้าใส่ชา น้ำชาก็อาจจะออกเหลืองๆใช่ไหมใส่น้ำแดง
ก็เป็นสีแดงเลย
ก็เป็นสีแดงรสหวานอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
<coughs> เพราะฉะนั้นอารมณ์เนี่ยเหมือนกับรสที่เราใส่ลงไปในน้ำ ถ้าเปรียบจิตเหมือนน้ำเนี่ย
ค่ะ
ถ้าน้ำใส ก็ไม่ได้หมายความว่า ใจเนี่ยใสแล้วจะไม่ขุ่นมัวอีก มันอาจจะขุ่นมัวอีกก็ได้นะ ใสและขุ่นใสและขุ่นใสและขุ่น เช่นน้ำตกน้ำฝน ต่อให้มันมาจากที่ไหนก็ตามมันก็ยังมีละอองพิษอยู่ในอากาศเวลามันชะลงมาเนี่ย
ค่ะ มันลงน้ำ
มันก็เอาละอองลงมาด้วย
ฝุ่นก็ลงมาในน้ำด้วยค่ะ
ลงมาในน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องกรอง อัฐบริขาร1 ใน 8 อย่างของพระเรียกว่าธรรมกรกคือเครื่องกรองน้ำนะ
เนาะ
เครื่องกรองน้ำเพราะฉะนั้น เราทั้งหลายเนี่ยต้องมีเครื่องกรองจิตใจกรองอารมณ์ของเราอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามน้องพลอยเคยเห็น คนที่โกรธ และคนที่อาฆาตคนที่ใช้วาจาเป็นพิษ สุดท้ายแล้ว คำพูดของเขาเนี่ยเขาอาจจะพูดโดยที่ขาดสติ ไม่ได้ตั้งใจหรือมีตั้งความตั้งใจก็ตามทีคำพูดเหล่านั้นจะกลับมาฆ่าเขาหมดเลย คำพูดเหล่านั้นจะกลับมาฆ่าเขาหมดเลย
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีสูง แสดงอารมณ์แสดงคำพูดอะไรออกไปบันทึกหมดเลย และคำพูดเหล่านั้นมันก็กลับมาย้อน <laughs> คนมันดูได้เนี่ย
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้เร็วทันทีพูดอะไรไปไม่ถึงนาทีหนึ่งปุ๊บสามารถรีทวิตเตอร์ไปได้เยอะนะคะคนก็เห็นชัด
จับหมด ใช่เป็นล้านล้านคน
เขามีคำพูดที่บอกว่าก่อนที่เราจะพูดเนี่ยเราเป็นนายแต่พอเราพูดประโยคใดออกไปแล้วนายเขาเรียกว่าคำพูดจะเป็นนายเรา
ทันทีเลย
ทันทีเลยคือ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
แล้วก็การพูดอะไรบางทีด้วยอารมณ์หรือว่าด้วยความเขาเรียกว่าไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยสุดท้ายแล้วอย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกว่าคำพูดก็จะกลับมามีผลกระทบทั้งหมด
มีผลกระทบทั้งหมดทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีด้วย ค่ะ
ดูว่าอะไรทำให้ใจใสอะไรทำให้ใจขุ่น เราพูดถึงเรื่องใจขุ่นก่อนดีไหม
อันนี้น่าจะเห็นภาพชัด
เมื่อเรารู้ว่า มันคือ สิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้
ค่ะ
จากคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย อาจจะกลายเป็นจำเลยสังคม อย่างที่เราเห็นเนี่ยบางทีเนี่ยเป็น พิธีกรที่มีชื่อเสียงพูดอะไรออกไปนิดเดียวตอนใจขุ่น
ค่ะ
โอ้โห ระเบิดเถิดเทิงเลยต้องหยุดจัดรายการตลอดชีวิต
เหมือนประโยคเดียวกันแต่ว่าถ้าสถานการณ์เราคือใจปกติกับใจขุ่นประโยคเดียวกันมันก็ตีความได้แตกต่างกัน
แน่นอนเลย
ค่ะ
ภรรยาสามีอย่าขาดจากกันก็เพราะ คุยกันตอนใจขุ่น ตอนใจใสแต่งงาน ตอนใจขุ่นเนี่ย แตกแยก อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็มาดูว่า สิ่งสำคัญที่สุด ของเรื่องที่ทำให้ใจเราขุ่นเนี่ยคืออะไร หนึ่ง เรื่องของการ เอาไฟใน ออกไฟนอกเข้า ไฟในไม่นำออกไฟนอกไม่นำเข้า อันนี้สำคัญมากเลยนะถ้าเราเอาไฟในออกไปข้างนอก คนฟังก็ขุ่นนะ
ค่ะ
เช่นบางคนเนี่ยอยู่คนเดียวนะไฟในเนี่ย จิ้ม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 เคาะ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  ยิงเปรี้ยงไป100 คน
กด enter
ล้านคน
<laughs> ค่ะ
ส่งไปล้านคนเทวดางง
ค่ะ
เปรี้ยงแล้วก็เข้ามาคนล้านคนอาจจะครึ่งหนึ่งต่ออีกนะ
เห็น ครึ่งหนึ่งเห็นด้วยครึ่งหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย
แล้วก็ยิงต่อไปอีก
ค่ะ
ไฟลามเลยลามโลกเลย นี่ไงคุณทั้งโลกเลยนะไม่ใช่คุณคนเดียวขึ้นอยู่ศักยภาพของคนคนนั้นว่าเป็นใคร เช่นมีชื่อเสียงเป็นดาราเป็นนักการเมืองเป็นหมอ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้มันมีวัคซีนใช่ไหมล่ะ โอ้โหคอมเมนต์กันอุตลุดอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นใจขุ่นหมอก็ท้อใจ พยาบาลก็ท้อใจพวก ที่ทำงานอยู่ด่านหน้าก็ท้อใจในหลายๆเรื่องเพราะว่าขาดกำลังใจอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น คุณเนี่ย ไฟในไม่นำเข้าไม่นำออกไฟนอกไม่นำเข้า ในครอบครัวเรามีหลายเรื่อง ที่ครอบครัวแตกแยกเพราะเอาเรื่องข้างนอกมาสนทนาข้างใน แทนที่จะโยนไว้หน้าประตูบ้าน ใช่ไหมเรื่องไม่เกี่ยวนะอันนี้เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับคนอื่นเกี่ยวกับอะไรแต่เรากลับเอาเข้าบ้านแล้วมาตั้งไว้บนโต๊ะอาหารแล้วคุยกันเรื่องนี้บนโต๊ะอาหาร
ค่ะ แล้วอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เครียดของเราก็แผ่กระจายไปถึงลูกถึงหลานถึงพ่อแม่เครียดหมดทั้งบ้านเลยตอนนี้
ใช่ฮะเช่นคนอื่นเขาทะเลาะกันเขายุ่งกันเรื่องการเมืองการบ้านต่างๆเรามาคุยกันไม่ได้ในโต๊ะอาหารเราต้องเป็นเรื่องของเรา
ค่ะ
ฉะนั้น อะไรที่พูดในอยู่ในที่ลับเอาไปพูดในที่แจ้ง อะไรที่อยู่ในที่แจ้งเอามาพูดในที่ลับเขาเรียกว่าใช้ผิดประเภท ใช้ผิดประเภทนี่อันตรายมาก เช่น เอาอีโต้มาโกนผม หรือเอายิลเลต
ค่ะ
ไปตัดต้นไม้
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าใช้งานผิดประเภท คมเหมือนกันดีเหมือนกันนะแต่เราใช้ผิดประเภท ฉะนั้น โอกาสที่เราจะใจขุ่นมีเยอะไหม
เยอะมากค่ะ
ไฟในนำออกไฟนอกนำเข้าแล้วก็ใช้งานผิดประเภท
ค่ะ
กับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องระวังให้มากเลยนะน้องพลอย ถ้าเราใส่รองเท้าเราก็ต้องดูว่างานอะไร
ใส่รองเท้าส้นสูง
ถ้าเราไป งานแล้วก็ต้องดูว่าสีอะไร
ค่ะ
งานศพสีอะไรสีแดงแป๊ด ไปงานศพเขาอาจจะบอกว่าอันนี้ ขุ่นละเคืองเหมือนกันนะเจ้าภาพ
เจ้าภาพคุณเลย
ขุ่นเลยเราก็งงๆอันนี้เขาเรียกว่าผิดกาลเทศะจะทำให้ขุ่นขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ ค่ะ มันก็มีหลายปัจจัยหลายองค์ประกอบที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยขุ่นแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเรายิ่งเจอคนเยอะเรื่องก็จะเยอะ
ใช่ ใช่ฮะ
เรื่องเขาก็มาเป็นเรื่องเราเรื่องเราก็เป็นเรื่องเขา
พูดมากเรื่องมาก ใช่ฮะ
<laughs> ค่ะนอกช่วงนี้ไม่ได้เจอคนแต่ว่าเราก็โซเชียลเยอะเหมือนกัน
นี่ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ค่ะ
ถ้าเกิดเจอคนนะ
ค่ะ
เจอคนยังพูดยัง
ยังยับยั้งใช่ค่ะ
ระมัดระวังยับยั้งใจแต่ ปลายนิ้วของเราเนี่ยเรายับยั้งอารมณ์ยากมากเลยนะเปี้ยงเปี้ยงลงไป
เราจะรู้สึกว่าเราไม่ใช่คนดังแล้วเราก็อยากจะแสดงความคิดเห็นคงไม่เป็นอะไรหรอกแต่ปรากฏว่าพอแสดงความคิดเห็นอะไรบางอย่างหรือว่าข้อมูลบางอย่างที่มันไม่เป็นข้อเท็จจริงพอแชร์ออกไปปุ๊บมันก็ส่งผลกระทบกลับมาหาว่าใครเป็นต้นตอใครเป็นคนโพสต์ทำไมคุณโพสต์แบบนี้
อืม อืม อืม
คุณมีเหตุผลอะไรในการโพสต์แล้วสุดท้ายบางทีก็ถูกดำเนินคดีเพราะว่า เราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ใช่แบบคนดังทำไมเขามาสนใจอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นจุดสนใจได้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบด้วย
อืม ขุ่นละ อืม อ่าฮะ ใช่ฮะ ต้องรับผิดชอบ ต่อมาก็คือว่าเรื่องที่ทำให้เราขุ่นเนี่ยก็คือเรื่องการใช้ โซเชียลมีเดีย
ค่ะ
หลวงพ่อมาสังเกตดู โลกทุกวันนี้ จะขุ่นจะใสอยู่ที่ใจเรานี่แหละ การใช้ โซเชียลมีเดียปัจจุบันนี้ทำให้มนุษย์ของเราทะเลาะกัน
ง่ายขึ้น
พ่อ เพื่อนพ่อแม่เพื่อน
ค่ะ
พวกต่างๆเนี่ยทะเลาะกันกลับกันไปกลับกันมา จากเดิมที่ เคยสนิทสนมกันก็ทะเลาะกันขึ้นมาได้ โดยที่ยากจะทำความเข้าใจ อันนี้ทำให้สังคมมันขุ่นมัวไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาส เขียนอะไรจะเขียนอะไรลงไปนะ ใจใสๆค่อยเขียนได้ไหม
จริง
อย่ารีบอย่าเร่งอย่าร้อนอย่าเร็วอย่าเรรวน
ค่ะ
มันจะรั่ว พออารมณ์รั่วปั๊บนี่ ใส่เข้าไปเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะแล้วส่วนใหญ่ถ้าเราหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราจะพิมพ์เร็วพิมพ์เร็วแล้วพิมพ์เยอะพิมพ์เยอะเสร็จปุ๊บก
ผิดด้วย
ดพิมพ์ผิดด้วยสะกดผิดด้วยแล้วก็รีบเสร็จปุ๊บพอเราอารมณ์ดีๆปุ๊บผ่านไป1
สะกดก็ผิด
ชั่วโมงก็กลับมานั่งอ่านแล้วก็เมื่อกี้เรา
แก้ไขไม่ได้
พิมพ์อะไรไปเนี่ยลบก็ไม่ได้ละคือลบได้แต่คนอื่นเห็นหมดแล้ว
ใช่มีคนคนหนึ่งหรือว่าส่งคลิปวิดีโอ ที่บรรยายทำไปเขาเขียนตอบมาว่าเขาฟังเสร็จแล้วเขา สุดยอดเร็วครับ ที่จริง
ค่ะ
วอแหวนเนี่ย ก็คือรอยอยักษ์ใช่ไหม
เลยครับ
สุดยอดเลยครับ
แต่รีบไปหน่อย
รีบไปหน่อยเป็นสุดยอดเร็วครับ
ค่ะ
คนอ่าน
สะดุ้งเลย
สะดุ้งเลย
ค่ะ
อีกสักพักหนึ่งคงคิดได้มั้ง ก็ ขอโทษกลับมาบอกสุดยอดเลยครับ
ครับ
เห็นไหม
พิมพ์ผิด
พิมพ์ผิดมหันเลย
ค่ะหัวข้อธรรมบรรยายของเรากำลังเข้มข้นเลยนะคะแต่เดี๋ยวไปติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์จำกัด
เรื่องที่เราคุยกันเป็นเรื่องบวกเป็นเรื่องดีไปดูคนนั้นเขาไปทำความดีนะดูอันนี้สิ่งแวดล้อมช่วยโลกมนุษย์ดีขึ้น
ใช่
มีเคสแบบ
อันนี้ใสแล้วอันนี้เป็นสารส้มละ
ค่ะ เป็นสารส้มคือคุยเรื่องบวก positive หรือว่าเหมือนเรื่องที่ให้กำลังใจกันอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
คนกลับบ้านมาเขาก็จะรู้สึกว่า โอเคบ้านคือบ้าน
บ้านคือบ้านอยากกลับ
อยากกลับ
ลูกก็อยากกลับนึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่นึกถึงคำชม
ค่ะ
นึกถึงอ้อมกอด
ค่ะ
พ่อแม่ทุกคนเนี่ยรักลูกแต่บางครั้งบางทีเนี่ยลูกไม่เข้าใจความรักคิดว่าพ่อแม่เป็นของตายประจำบ้าน
ค่ะ
ฉันจะทำอะไรก็ได้ยังไงท่านก็รัก ยังไงสมบัติของท่านก็คือสมบัติของเรา
ค่ะ
คิดอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าพ่อแม่มีหัวใจ พ่อแม่มีหัวใจนะลูกหลานทุกคนเนี่ยคิดดูให้ดีว่าพ่อแม่ก็มีหัวใจคำพูดของลูกของหลานเนี่ยคือน้ำชโลมใจของคุณพ่อคุณแม่ รอยยิ้มการโอบกอด การกราบไหว้บูชาไปลามาไหว้มันคือน้ำชโลมใจของพ่อแม่ถ้าเราคิดว่าเป็นของตายเราไม่สนใจสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ หนักอกทุกวันแล้วก็สะสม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 ความหนักอกในที่สุดก็ระเบิดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าความเครียดความทุกข์ความขุ่นมัวเนี่ยพอมันสะสมเยอะๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นน้ำจากน้ำใสๆอ่ะจากใสไปทุกวันทุกวันมันจะกลายเป็นน้ำสีดำแล้วพอน้ำสีดำปุ๊บมันจะชะล้างยากละมันจะทำให้มันใสเนี่ยค่อนข้างยากละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเคลียร์ใจของเราไม่ให้มันขุ่นจนกลายเป็นสีดำ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อคิดว่า สิ่งที่มนุษย์ของเราควรจะใส่ใจเรื่อง ใสกับขุ่น จิตใสใจขุ่นเนี่ยนะ เป็นเรื่อง ของเราเอง จิตเรา วาจาเรากายเราแล้วก็ตาหูจมูกลิ้นของเราเนี่ยมันคือประตูที่จะเปิดรับ หรือปิดทันไหมเปิดรับทันไหมอะไรโอ้โหมันรั่วตลอดเวลาไม่ได้นะมันรูรั่ว ของปากวาจาไง
ค่ะ
มันก็รั่วไปเป็นยาพิษบางคนนี่พกระเบิดไว้ในปาก
<laughs> พูดทีวงแตกเลย
วงแตก
ค่ะ
พูดทีนี่ยาพิษพุ่งไปเลยนะ พูดทีนี่โอ้โห วาจานี่ เชือดเฉือนเหลือเกินแล้วก็เข็นฆ่าเหลือเกินโหดร้ายบางคนไม่ได้พูดนะสายตา
ค่ะ อืม
เคยเห็นไหม
สายตาอาฆาต
สายตา เพชฌฆาต
ค่ะ
<laughs> สายตาดุ
ตาดุ
บางคนผู้ใหญ่บางคนเนี่ยตาดุ เวลามองเด็กก็จะไม่มองตรงเพราะว่าเด็กกลัว
ค่ะ
มันจะเป็นนะมันจะมีโดยธรรมชาติ บางคนเนี่ย จับ ฟังหูไม่ไว้หู อันนี้ขุ่นแน่นอนคือไม่ยับยั้งชั่งใจ หรือ ฟังไม่ได้สับ <laughs> ฟังไม่ได้สับฟังอย่างแล้วก็พูดอีกอย่างหนึ่งจับประเด็นไม่ได้ หรือ เขาพูดอีกอย่างหนึ่งจับ เป็นอีกประเด็นหนึ่งเข้าใจผิดคุณเหมือนกันนู่นเขายืนอยู่นู่นคุยกันสองคน เขาคุยกันแล้วก็เหลือบมาเห็นเรานิดหนึ่งแล้วก็คุยกันต่อเหลือบมาดูเรานิดหนึ่งคุยกันต่อคิดในใจว่า ด่าฉันแน่ๆนินทาฉันแน่ๆคุณเลยนะ
ค่ะ
เข้าไปลุยเลย ยืนซุบซิบนินทาฉันใช่ไหม <laughs> เกิดเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้น เราทั้งหลายที่ทำให้ใจขุ่นโดยไม่จำเป็นเนี่ย น่าสงสารที่สุด คนที่ทำให้เราตัวเองใจขุ่นโดยไม่จำเป็นเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด ทำอย่างไรถึงจะ
ให้ใจใส่ค่ะ
ไม่ให้ใจขุ่น ให้ใจใสอยู่ตลอดเวลามันไม่ใสตลอดเวลาหรอกน้องพลอย แต่มันก็ไม่ควรจะขุ่นอยู่ตลอดเวลา น้องพลอยเคยเสียใจไหม
ค่ะ
เสียใจเรื่องอะไรมากที่สุด
ก็
แรงที่สุด
ญาติเสีย
ญาติเสีย
ค่ะคุณย่าเสีย
คุณญาติเสียอันนั้นเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
คุณก็รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ว่าบางอย่างเช่นเราไม่ได้ทำผิดแต่เราถูกใส่ร้ายเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขามา
ทำไมเขาพูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้อันนี้จะขุ่นแรง
ค่ะ
จะขุ่นแรงเรากะจะไปเอาคืนอะไรเงี้ยนะมีไหม
มีบ้าง
น่าเห็นไหม
มีบ้าง ค่ะ
แต่ระยับยั้งชั่งใจไหม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องยับยั้งชั่งใจเพราะถ้าไม่ยับยั้งชั่งใจอาจจะผิดกฎหมายได้
เห็นนะ ความรุนแรงก็จะเกิดขึ้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บางคนนี่มีปืน บางคนมีปืนบางคนมีนั่นมีนี่ ประทุษร้ายกันได้ หลวงพ่อจะเล่ากรณีหนึ่งน่าสนใจมาก มีหมอแต่งงานกับหมอ
ค่ะ
หมอเป็นผู้หญิง ภรรยาเนี่ยก็ แชทกับเพื่อน สามีก็มาดูว่า แชทกับใคร พอรู้ว่าเป็นเพื่อนคือแฟนเก่า
ค่ะ
ก็ต่อว่าภรรยา ว่าทำไมยัง
ยังคุยกับแฟนเก่า
คุยกับแฟนเก่าอยู่ ทำไมจึง ทำอย่างนี้ ภรรยาก็บอกว่า หนู มันค้างเรื่องมันยังค้างอยู่หลายเรื่องก็เลย จะจบประเด็นมันจบให้ได้ มันยังจบไม่ได้ก็เลยจะขอ อนุญาตเคลียร์งานนิดนึง เสร็จแล้วก็ไม่ไว้ใจอีกคนหนึ่งไม่ไว้ใจก็พูดอยู่นั่นแหละพูดไม่ไว้ใจละทีนี้ระแวงสงสัย ภรรยาก็ยืนยันว่าเขา
ไม่มีอะไรคุยเรื่องงานค่ะ
ไม่มีอะไรหยุดแล้ว ฉันก็อยู่กับคุณนี่แหละ ทุกคุณไปไหนฉันก็อยู่กับคุณคุณจะไปห่วงอะไรไม่ต้องกลัว ไม่มีใครขโมยใจฉันหรอก ถึงแม้ว่า ฉันจะแชทก็แชทเฉพาะเรื่องงานที่มันยังไม่จบจบแล้วตอนนี้จบแล้ว แต่ว่าสามีนี่ยังพูดไม่หยุดพูดเรื่อยๆเรื่อยๆภรรยาก็อัดอั้นตันใจอัดอั้นตันใจไม่รู้จะระบายยังไงวันหนึ่ง เชื่อไหม เขาเอา นอนอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาเอาปืนซ่อนไว้ใต้หมอน ซ่อนไว้ใต้หมอนนะแทนที่เขาจะประทุษร้าย สามีนะเขาเอาหมอนมาเสร็จแล้วก็เอาปืนยิงขมับตัวเอง โห โหดร้ายมาก
ค่ะ
ที่เอาหมอนมาเนี่ยก็ต้องป้องกันไม่ให้ไปรบกวนสามีเสียงจะได้ไม่ดังมาก <laughs> ตาย หลวงพ่อก็ ฟังแล้วเนี่ยไม่อยากเชื่อว่า มันจะขุ่นได้นานขนาดนี้ อันนี้คือการ ที่เรา คิดว่าเราสามารถ จะพูดอะไรก็ได้เพราะเป็นภรรยาเรา
ค่ะ
พูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่นั่นเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ไม่ไว้ใจกัน ทำให้น้อยใจ นี่แหละโรคน้อยใจเนี่ยคือโรคที่ทำให้ใจขุ่นมากที่สุด
อืม
เหลื่อมล้ำน้อยใจได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ
น้องพลอยเคยได้ไม่เท่าน้องไหม
ข้าว <laughs> กินข้าวน้องชอบแย่งกิน
ประจำ แม่ตักข้าว
<laughs>
ตักกับข้าวให้น้องมากกว่าตอนเด็กๆงอแงนะ
มี ตอนเด็กๆตอนเด็กๆก็จะมีว่า ทำไมเขาให้แบบของนี้ดูอร่อยทำไมเขาให้เยอะจัง
นั่นนั่นนั่น
อ๋อเพราะว่าเอาพอโตขึ้นเพราะว่าเราอ่ะกินน้อยตัวเล็กเขาก็เลยให้น้อยเพราะว่าถ้าเยอะแล้วจะเหลือตอนเด็กๆเราก็จะคิดว่าแบบเขารักน้องมากกว่าหรือเปล่าอย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
<laughs> คุณ นี่แหละตัวที่ทำให้คุณคืออย่าทำให้ใครน้อยใจ
ค่ะ
อย่าทำให้ใครระแวงสงสัย อย่าทำให้ใคร เสียผลประโยชน์ อย่าทำให้ใครมีความรู้สึกว่าฉันไม่เป็นที่ไว้วางใจ อย่าทำให้ใครมีความรู้สึกว่า ฉันถูกเตะออกมา
ค่ะ
ฉันถูกทิ้งถูกเตะออกมา ความรู้สึกเหล่านี้ต้องรักษา เขาเรียกว่ารักษาสุดชีวิตด้วยนะ ต่างฝ่ายต่างรักษานะ รักษาซึ่งกันและกัน พ่อแม่ก็ต้องรักษา อารมณ์ของลูกลูกก็รักษาอารมณ์ทางใจข
ค่ะ
องพ่อแม่สามีภรรยาพี่น้องญาติ ต้องรักษาอารมณ์เหล่านี้เพราะอารมณ์เหล่านี้ คืออารมณ์ที่ทำให้ ใจขุ่นได้เร็ว แล้วก็ใจใสได้เร็วถ้าเรารักษาดีเนี่ย
อืม
เช่น เราไปไหนมาไหนเรา ไม่ได้ขัดแย้งกับใคร นั่งรถคันไหนถ้าขัดแย้งกับใครคุยไม่ถูกคอมันขุ่นทั้งคันกว่าจะถึง สุโขทัยไกลไหมไกลมาก
ต้องนั่งนานกับเขาเนี่ย
แต่ถ้าสนุกนะไปถึงแล้วยัง
4 ชั่วโมง
แต่ถ้าถึงแล้วยังไม่อยากลงรถเลย
เพราะว่าคุยสนุก
ใจใส
อ่า
ใจสบายอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อันนี้ก็เห็นภาพชัดเจนว่าถ้าเรานั่งรถกับใครไปคันหนึ่งยาวๆถ้าเรารักษาสภาพจิตใจใส่ใจเขาให้ใจใสเนี่ยเราก็จะมีความสุขตลอดทางแต่ว่าถ้าเกิดการขุ่นมัวเกิดขึ้นปุ๊บอยากจะลงตั้งแต่ป้ายแรกเลยแต่ก็ลงไม่ได้เพราะต้องไปถึงทางนั้นให้ได้มันก็จะหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดเพราะฉะนั้นการเรื่องของการรักษาน้ำใจกันการใส่ใจกันแล้วก็การให้เกียรติกันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยใสนะคะก็เป็นเรื่องราวใกล้ตัวแล้วก็เห็นภาพได้ชัดนะคะเหมือนกับขวดน้ำจิตใจของเราก็เหมือนกับขวดน้ำแล้วข้างในเนี่ยมีน้ำอยู่พยายามรักษามันให้ใส
ใช่ มากๆเลย อืม
ตลอดนะเจ้าค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบพระคุณขอบพระคุณนะคะท่านเจ้าคุณราชพระราชยานกวีมากเจ้าค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทาง Facebook ค่ะเสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนา wat praram9 กาญจนาภิเษกและชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook นะคะเสิร์ชหาคำว่า wat praram9 ค่ะก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธรรมะมาฝากกันนะคะตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
อย่าทำให้ใครระแวงสงสัย อย่าทำให้ใคร เสียผลประโยชน์ อย่าทำให้ใครมีความรู้สึกว่าฉันไม่เป็นที่ไว้วางใจ อย่าทำให้ใครมีความรู้สึกว่า ฉันถูกเตะออกมา
ค่ะ
ฉันถูกทิ้งถูกเตะออกมา ความรู้สึกเหล่านี้ต้องรักษา เขาเรียกว่ารักษาสุดชีวิตด้วยนะ ต่างฝ่ายต่างรักษานะ รักษาซึ่งกันและกัน